สวัสดีครับเพจเสียงชายแดนก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับหลายวันนะฮะไปทำหน้าที่อยู่ที่ เอ็น บี ที ช่อง สิบเอ็ด นะครับช่อง สิบเอ็ด ทีวีบ้านเฮา <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในแวดวงภาคอีสานนะฮะก็อย่าลืมติดตามชมนะครับกับรายการ ร้อยแปดพันเก้า เก้าที่ออกเดินทางไปเพื่อค้นหาบุคคลต้นแบบนะครับในการสู้ชีวิตมาบอกกล่าวเล่าแจ้ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรสนุกขนาดไหนนะครับทำไมต้องเป็นพิธีกรคนนี้ด้วยนะฮะอ่ะอย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้หนึ่งกันยาครับวันสืบนาคเสถียรเรื่องราวของสืบนาคเสถียรจะเป็นเช่นไรนะครับห้วยขาแข้งฝั่งกันโน้นนะฮะพอดีผมไปเจอบทความนี้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราไปตามกันเลยครับ หนึ่งกันยาวันสืบนาคเสถียรความสำคัญวันนี้ก็คือวันที่หนึ่งกันยายนของทุกปีถือเป็นวันรำลึกถึงการจากไปของสืบนาคเสถียรนักอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้อดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ที่ได้ทุ่มเททั้งชีวิต และจิตวิญญาณในการอนุรักษ์ป่าและสรรพชีวิตในป่ารวมถึงยังปลุกจิตสำนึกให้คนไทยอนุรักษ์ผืนป่าและเห็นความสำคัญของป่าไม้สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น หลังจากสืบนาคเสถียรเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ซึ่งขณะนั้นมีปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าการล่าสัตว์ของกลุ่มผู้มีอิทธิพล เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าถูกยิงเสียชีวิตปัญหาความยากจนของชาวบ้านรอบป่า สืบนาคเสถียรได้พยายามนำเสนอข้อมูลต่อ ยูเนสโกเพื่อพิจารณาให้ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร และห้วยขาแข้งเป็นมรดกโลกอันจะเป็นเกราะป้องกันผืนป่าแห่งนี้เอาไว้ให้ได้เพราะจะทำให้คนหันมาหวงแหนผืนป่านี้มากขึ้นนั่นเอง อย่างไรก็ตามแม้ว่าสืบนาคเสถียรจะมีเจตนารมณ์ที่จะรักษาผืนป่าห้วยขาแข้ง ไว้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงาน แต่ก็ยังไม่สามารถปกป้องป่าได้ จนกระทั่งเช้ามืดของวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สืบนาคเสถียรตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยปืนหนึ่งนัดในป่าลึกที่ห้วยขาแข้งซึ่งการเสียชีวิตดังกล่าวนับเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานนักอนุรักษ์ไทยสืบนาคเสถียรผู้ที่รักป่าไม้สัตว์ป่าและธรรมชาติด้วยกายและใจ หลังจากการเสียชีวิตของสืบนาคเสถียรบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมป่าและผู้เกี่ยวข้อง ได้เปิดประชุมเพื่อหามาตรการป้องกันการรุกรานป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งโดยสืบนาคเสถียรได้พยายามจัดตั้งการประชุมหลายสิบครั้งแต่ไม่มีการตอบรับจากเจ้าหน้าที่สักครั้งจนกระทั่งการเสียชีวิตของสืบทำให้มีการกล่าวว่าหากไม่มีเสียงปืนนัดนั้นการประชุมดังกล่าวก็คงไม่เกิดขึ้นเช่นกัน ส่งผลให้ ป่าห้วยขาแข้งและทุ่งใหญ่นเรศวรได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกธรรมชาติของโลกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมา เสียงชายแดนขอคารวะ สืบนาคเสถียรผู้ที่รักป่าไม้สัตว์ป่าและธรรมชาติด้วยกายและใจ